อันนี้ครับมองนี่เป็นอูไทยแลนด์อีแตนซิ่งอยู่บ่
แมนครับมาถึงมองแล้วครับนี่แหละ
โอ้ยรถคันงามๆที่อยากได้แบบขับซีขึ้นเขาลงห้วยยกดั้ม
ครับซี โอ้โห
เครื่องยนต์ดีๆมีบออยู่นี่
ตอนนี้มีครับมีตัวแบบเด็ดๆเลยตัวท็อปสุดเลยแหละช่วงนี้
โอ้ย
มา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 
มาจากอุบลผุนนี่นี่
มาจากอุบลเลยบ่
มาจากอุบล
โอ้โหมาถึงมองแล้ว
อ่ะ พาไปเบิ่งเนี่ยอยากได้แบบลุยๆ
ไป ได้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 อ่ะ มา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 
โอ
พาเบิ้งพาเบิ้ง
้
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่างพัดอูไทยแลนด์อีแตนซิ่ง
ครับ อ่า วันนี้ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ้งแบบ full option เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้ อ่ามีอะไรบ้างเนาะ
อืม ที่แบบว่าคนอยากพ่ออยากเห็นแบบว่าขึ้นเขาอะนะถามว่าจะขึ้นเขาขับซีน่ะ
เริ่มเลยนะ ดูยางก็รู้นะครับว่า บ่ธรรมดาแน่นอนคันนี้
โอ้ยแต่เกือบก็งามแล้วเนาะนี่
นี่ครับรอยลุย แต่เกิดผลงามแล้วรอยลุยรอยลุยมา
อ่าติดปล่อยลุยเลยนี่
อ่ามามาเดี๋ยวพามาเบิ้ง option อ่า คร่าวๆของคันนี้นะครับ
ครับ
คันนี้จะเป็นรถดัม รถดัมอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ดีเซล
โอ้
มีระบบช่วงล่างถุงลม นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันพวงมาลัย power อีก
โอ้โห
จัดเต็มมากครับคันนี้ เดี๋ยวพามาเบิ้งรายละเอียด
บ่ธรรมดาคันนี้ไปจังหวัดไหนก็ครับนี่
คันนี้ไป จังหวัดเชียงรายครับ เอฟ ซี
จังหวัดเชียงรายเอฟซี
ใช่ครับ
ที่เชียงรายไปดูได้อำเภอหยังครับ
คันนี้จะไปแม่สายครับ
แม่สายเชียงราย
แม่สายจังหวัดเชียงรายเหนือสุดเลย
โอ้โหขึ้นเขาลงห้วยอยู่แล้วเนาะต้องผุนเนาะ
ก่อน ใช่ครับอยู่กับเขาอยู่กับดอยครับคันนี้
อื
นี่ครับมาดู
ม
มาดูรูปลักษณ์ รอบคร่าวๆก่อน
สวยงามครับสวยงามคันนี้
รถอาจจะไม่ได้ล่างเด้อ
เตรียมทรงแล้วเนาะครับไฟดูดูเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> อ่า เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ข้างหน้านี่เป็นยังไงระบบไฟครับ
ระบบไฟก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ
ครับผม
คมๆชัดๆสว่างๆเลยแล้วก็จะมีไฟตัดหมอก
อืมโอ้โห
อ่าไฟส่องช่วยกลางคืนด้วยแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรไซเรนไฟไซเรนกลางคืนด้วย
ครับผม ไฟไซเรน
ใช่ครับเวลาจอดค่ำๆมืดๆ
ฉุกเฉินไปสั่นไหมครับ
ใช่ครับป้องกันอุบัติเหตุได้ช่วยได้ครับนี่
อืม โอ้คันนี้ลูกค้าจัดเต็มอูเรานี่เริ่มเริ่มผลิตรถไทยแลนด์อีแตนซิ่งที่ราคาเท่าไหร่ครับ
จัดเต็ม เอ่อราคามีเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเป็นตัวธรรมดา
เจ็ดหมื่นเก้าพันตัว standard
ใช่ครับตัว standard ธรรมดา
แต่ตัวนี้ตัวพิเศษ
ตัวนี้พิเศษมากเลย เป็นค่อนข้างจะท็อปสุดแล้วครับที่ทำมา
อืม โอ
คันนี้
้
ไปที่เชียงราย
ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามใจลูกค้าเลย
อ่าตามสเปคตามการใช้งานเลยครับว่าลูกค้าอยากจะ พื้นที่การใช้งานเป็นแบบไหนอยากจะเติมล้อบ้างขนาดนี้ล้อบ้างอีกอ่าสามสาม
ครับ
step นะครับมันมีทั้งดอกต่างจากนี้ก็มี หน้ายางเล็กกว่านี้ก็มีครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวตัวตัวเอ่อลุยสุดแล้วครับ
ตัวลุยสุดแล้ว
ที่ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวลุยสุดแล้วล้อแบบนี้นะครับ
ขออนุญาตนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอีหยังนี่
ตัวนี้จะเป็นเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลครับ
ดีเซล
ดีเซลเราใช้ดีเซลสามสูบครับยี่สิบห้าแรง
ดีเซลสามสูบยี่สิบห้าแรง
ใช่ ใช่ครับ
มันแห้งอยู่บ่ดีเซลสามสูบ
ดีเซลสามสูบแฮงบอ
เข้าใส่ในรถนี่หยังครับ ปกติแล้ว
เอ่อปกติมันจะอยู่ในรถเอ่อแมคโครเล็กรถเอ่อเกี่ยวข้าวเล็กญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
เครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยคันนี้
โอ้ตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่น
เครื่องนี้อ่าเครื่องมาจากญี่ปุ่นครับเป็นเครื่องคูโบต้าสามสูบครับ
อืม
อ่าเราใช้ คูโบต้านะครับก็จะมีพวกยันมาพวกอ่า อิเซกิอะไรพวกนี้ครับแต่แต่แต่เราจะจะหลักๆเราจะใช้ของคูโบต้าครับ
ครับ ของคูโบต้าหลักๆเลยของญี่ปุ่น
อ่าเพราะมันจะง่ายใช่ครับมันจะง่ายกับอ่าบ้านเราที่มีศูนย์คูโบต้าเราจะสามารถเทียบอะไรได้ครับ
ครับผม
แล้วเครื่องรุ่นนี้มันจะเข้ามาประเทศไทยเยอะอะไรเขาก็จะเยอะด้วยครับ
โอ
มันก็จะง่ายใน้การ maintenance ครับดูแลรักษาเป็นลงอะไรครับ
ครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวท็อปก็เลยได้เครื่องยนต์เล็ก
อ่าเป็นเครื่องยนต์เป็นตัวท็อปเลยแหละครับเครื่องเครื่องยนต์เราก็ถ้าถ้าเป็นตัวมินิแม็กเราก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วครับ
ครับ อืม
นี่
ตัวนี้ก็หลักแสนอยู่เด้ครับ ตัวนี้ขั้นนี้
อ่าตัวนี้ งบประมาณอ่า
อ่ะ
สองกว่าครับ
สองกว่ากว่า
ใช่ใช่ใช่สองแสนกว่า
อืมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด
ครับ
บอกว่ามี
ตัวท็อปสุด
อหย่างแน่ก็ครับ อยู่ทั้งหลังทั้งท้ายเพิ่น
อ่ะมาเดี๋ยวพามาดูนะครับ
อ่ะ พามาเบิ่งนะครับ
มาอยู่ข้างหลังนะครับ
อ่า
เอ่อเดี๋ยวอันนี้อันนี้จะเป็นระบบอ่าวงจรนะครับควบคุมต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยตัวนี้ก็จะมีเอ่อพวกไฟ
ครับผม โอ้โห
อ่ารีเลย์ไฟไซเรนเนาะแล้วก็พวกไฟตัดหมอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยกดัม
ครับผม ครับ
อ่าตัวนี้เป็นเอ่อ diff lock ตัวนี้ก็จะเป็นถุงลมนะครับ
ครับ โอ้โห
มีระบบถุงลมด้วย
รถคันน้อยๆบ่ฮู้ว่าสิมีอีหยังมาหลายปานนี้โพดดีๆครับสำหรับรถคันนี้
ครับ <laughs> จัดได้
จัดเต็มอีดีเนาะ
จัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลย
ดิฟล็อกยกน้ำถ
diff lock ยก
ุงลม
ถุงลมครับใช่ใช่
เอ้ยถุงลมนี่ผมบ่เคยหูยินได้ไหม
ถุงลมไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวพามาดู
เป็นระบบที่เขามาติดตั้งน้ำรถคันน้อยๆเนี่ยก็มีถุงลมบ่ครับ
มีครับมีได้ครับติดตั้งได้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูระบบครับกลไกเดี๋ยวขออนุญาตยกดัมนิดนึงครับ
อืม ครับผม อือหือ
ยกดัมก็เป็นไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายง่ายมากครับ
ช่างพัดบอกว่ายกดัมได้แล้วก็ยกล้อได้
ได้ <laughs> นี่
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวจะพามาดูระบบของเขาหน่อย
อู้ยดำเร็ว
ทำเร็วมากครับ
ดำเร็วมาก
ปรับได้นะครับอยากจะเร็วกว่านี้ก็ได้อยากจะช้ากว่านี้ก็ได้ครับแรงแรงดันเราสามารถที่จะปรับได้ครับเพราะว่ามันเป็น
อื ม
เป็นตัวปั๊มที่ที่ใช้งานทั่วๆไปครับ
ตอนนี้ไทยแลนด์นี่แตนซิ่งเลยตัวนี้
อ่าใช่ครับเป็นของผลิตเองครับ
ผลิตเอง
ใช่ครับเป็นผลิตเอง
อือหือ
ขนาดนี้ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ
ครับ
ลูกค้าสามารถที่จะสั่งไปติดตั้งสามล้อหรือว่าสี่ล้อเล็กๆได้นะครับ มันจะเหมาะกับพวกรถกระป๋อรถกระบะแคบนะครับ
ครับ
แต่ติดตั้งได้นะครับแล้วก็สามล้อ
ยกล้ำได้กี่ตัน
อ่าตัวนี้ตัวนี้มันมันสามตันครับ
โอ
ตัวนี้ก็แกนกระบอกขนาดสามตันครับ
้ ครับ
ตัวปั๊มแรงดันสี่ตันครึ่งครับ
อืม
แรงดันนะครับอ่าเป็นตัว เป็นตัวใหญ่เลยครับ
เป็นปั๊มใหญ่เลยเนาะ
อ่าเป็นปั๊มมาตรฐานที่บ้าน้เราก็ใช้งานกัน
โอ โอ้โห
นี่ครับ
บ่ธรรมดาตัวนี่รถคันน้อยๆนี่แต่ว่าทั้งในนี่ออปชั่นแบบจัดเต็มเลยอีดี
จัดเต็มเลยครับ
อือหือ
ถังลมถังลมมีครบอุปกรณ์
นี่นี่ถังลมบ่ครับผม
ใช่ครับไอตัวนี้ถังลมครับ นี่เป็นถังลม
อืม
ถังลมไว้อ่า ใช้งานเกี่ยวกับระบบลมครับ ระบบลมคันนี้ใช้อะไรได้บ้างก็
ครับ ครับ
นี่เลยครับจะเป็นเติมถุงลมช่วงล่าง
โอ้นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นถุงลม
อ่าใช่ครับนี่ครับเติมถุงลมได้นะครับ
อื
เติมถุงลมได้อ่าใช้งาน
ม
diff lock ได้ครับ
diff lock diff lock นี่คือมันเป็นยังไงครับ
ใช้งาน ล็อกล้อทั้งสองข้างให้มันทำงานเท่าพร้อมกันครับการติดลมครับพูดง่ายๆคือลดการลดการลดติดลมนะครับ
โอ้
อ่าการลดติดลม นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง
ครับ
ที่เด็ดๆไปกว่านั้นครับ
เด็ดมากกว่านั้น
อ่าก็คือ นี่เลยครับ
ฮะ
จุดเชื่อมต่อใช้งานลมนะครับ อ่าตรงนี้
อีหยังอะดีครับหู้หน่อยๆเด้
อ่าตัวนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรเป็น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 อ่าตัวต่อลมใช้งานจุกต่อลมใช่ครับเดี๋ยว
จุก จุกต่อเอ้า
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูคร่าว
ไอ้ยะ
ๆนี่
นี่
นี่
โอ้โห
เราใช้งานในไร่ในสวนนะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของยางล้อรถหรือว่าใช้งานเกี่ยวกับ งานลม
ก็ต้องไปร้านสร้าง
ก็ต้องไปร้านช่างแล้วครับใช้ได้เลย
ในรถคันนี้มีออปชันนี้ด้วย
มีครับอันนี้แถมให้ฟรีเลยครับสำหรับออปชั่นสูงๆแบบนี้ครับ
โอ้โห
หรือไม่ก็ถ้าเป็นออปชั่นระบบช่วงล่างถุงลมเราแถมให้เลย งบประมาณประมาณ
โอ
สอ้งพัน กว่าบาทนะครับอุปกรณ์พวกนี้ แถมให้เลย
อืม โอ้โหลมแรงแห้ง
เดี๋ยวแป๊บ อ่านี่นะครับเรามีตัวนี้แล้วก็เรื่องอย่างอื่นไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเป่ากรองทำความสะอาดเติมลมนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเอาไปใช้งานถอดล้อหรือว่าจะอะไรเงี้ย นี่
โอ้โห อุ้ยโชว์ถอดล้อให้เบิ่งพร้อม
โอ้โหแรงมาก
โอ้ยถอดล้อของเจ้าของก็ได้พร้อม
นี่ครับยางแบนยางแตกยางรั่วยางซึมเดี๋ยวจะมีเด็ดไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู
โอ้มีเด็ดไปกว่านั้นอีก
ครับ
โอ้ถอดล้อหมุนล้อของเจ้าของได้อีก
ได้ครับเราไม่ต้องไป นี่เรียบร้อยไม่ต้องไปเรียกช่างให้ลำบากเลยครับ
โอ้โห ปั๊มตัวนี้แห้งแห้งอีดีเนาะ
ที่เด็ดกว่านั้น
เด็ดอีกเหรอ
มีครับ
มีเด็ดอีกนะ
ใช่
โอ้โห โอ้จะเอาแม่แรงมาขายพร้อมนะครับเด็ดก็นั่นก็คือแถมแม่แรงพร้อม
ฮะ ได้ตัวนี้ตัวนี้ต้องซื้อเองนะครับ
เฮ้ย <laughs>
นี่นะครับ
อันนี้เอาแม่แรงมาทำอะไรครับ
แม่แรงครับแม่แรงเอาไว้ยกรถนี่แหละครับอย่างกรณีเราจะถอดล้อ เราปลด
อืม
เราปลดน็อตล้อได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะเอาล้อออกมาได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรค้ำ รถมันค่อนข้างจะหนักอยู่ในไร่ในสวนครับ
อืม
แม่แรงตัวนี้เบาครับเพราะเป็นแม่แรงถุงลมนะครับ
โอ
อ่าเป็น้แม่แรงถุงลม ราคาไม่กี่พันนะครับนี่ติดติดติดบ้านได้นะครับ
ครับ
นี่ เราก็
โอ้ใส่ร่มตัวนี้บ่ครับ
ใช่ครับใช้ลมตัวเดียวกันนี่ครับ
โอ้โห โอ้
เห็นไหมครับ นี่
ขยายขึ้นคราวเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนั่นนะครับ
อ่า
แน่นอนจริงๆโอ้โหลดลงก็ได้
อันนี้เราปล่อยลงใช่ครับ
ปล่อยลง
พอ
โอ้โหเด็ดมาก
พอเราจะใช้งานอย่างสมมติเราจะถอดล้อเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ๆครับแม่นครับ
อ่า เราไม่รู้ว่าเอ้ยจะเอาอะไรมาค้ำแล้วจะเอาอะไรไม่ลงไม่แรงมาหมุน
ครับ
มุดไปท้องรถท้องรถมันก็จะลำบาก
อืม
ตัวนี้ครับสามารถติดรถได้เลยนะครับ นี่
โอ้โหนี่ดูการทำงานนะครับ โอ้โหดันขึ้นแนวนี้เลย
ใช่
โอ้โห
ลมหมดลมหมด
ลมหมด
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลมก่อนนะครับเพราะมันเป็นถังเล็ก
<laughs> อืมนี่มาดูการเติมลมด้วย เติมลมนี่อัตโนมัติไหมครับสำหรับรถคันนี้
อัตโนมัติครับ อัตโนมัติครับแต่เราทำสวิตช์ทำสวิตช์ไว้ให้ด้วยครับ คืออย่างสมมุติว่าเราไปจอดตรงไหนที่ลมมันหมดพอดี
ครับ
อาจจะเป็นที่ชุมชนหรือต้องไม่ต้องการเสียงเสียงปั๊มลมทำงาน เราก็มีสวิตช์ปิดเปิดได้ เวลาเราไปใช้งานแล้วก็เปิดสวิตช์
อืม
on ไปเลย มันทำงานเต็มมันก็ตัดเองครับอัตโนมัติ
โอ้ตัวนี้มีปั๊มลมที่อัตโนมัติ
อ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าเขาบ่อยากให้มันทำงานเขาก็ปิดสวิตช์ไว้แค่นั้น
ปิดสวิตช์ได้เลยมันก็ตัดการทำงานเลยครับแต่ถ้าเราจะใช้งาน
อื ม
เราก็เปิดสวิตช์ลมหมดมันก็จะทำงานเองมันอัตโนมัติครับ
ครับผม
ใช่
โอ้โหล้ำจริงๆคันนี้
ง่ายแค่ปลายนิ้วครับ
ล้ำจริงๆ
นี่ลูกค้าบอกว่าช่างใช้งานในไร่ที่สวนอ่ะ มันจะเอาอะไรที่มันง่ายๆสะดวกสะดวกเราจัดให้แล้ว
โอ้
<laughs> พยายามตอบโจทย์ให้ลูกค้าเต็มที่ครับ
รวมอยู่ในคันนี้เท่านั้นนะครับอยู่ในคันนี้ตัวท็อปนะครับ
ใช่
อือหือนี่แนวลากพ่วงให้อีก
มีตัวนี้มีที่ลากพ่วงด้วยครับ
นี่ที่ลากพ่วงให้
ใช่
แน่นหนานะครับ เพลานี่ก็ไม่ใช่เพลาจีนนะครับ อือหือสวยจริงๆครับ
เป็นเพาเป็นเพาญี่ปุ่นนะครับเป็นเพารถยนต์นะครับอันนี้
เป็นเพลาญี่ปุ่น อืม สวยจริงๆ
นี่ ก็จะมีเกบอกปริมาณปริมาณลมให้นะครับตอนนี้กำลังปั๊มเมื่อกี้ลมมันหมดเห็นไหม
โอ้โห ครับลมมันเป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับ
ลม ลมไปสูดมันเลยไม่แรงเลยไม่ขึ้นคืรับ
อ ม
เพราะว่าเราไป อ่า ยิงวงยิงบล็อก
<laughs>
เราไม่เราไม่ปั๊มปั๊มไว้ครับ
ครับอันนี้คือเบอร์โทรของเรา
ใช่ครับอันนี้เบอร์โทรที่อู่เลยครับเบอร์โทรส่วนตัวเลยครับ
อื ม โอ้โหนี่นะครับเบอร์โทรนะครับแคปหน้าจอปั๊บนี่นะครับสามารถเอาไปจดได้
อ่า ใช่
โอ้โห มีลมมีอะไรบ้างเอาในระหว่างที่รอลมครับ เดี๋ยวเราขอดู
อ่ะ ดูระบบอื่นก่อนเนาะ
ดูระบบอื่นก่อน
ระบบอื่นก็จะมี อันนี้ก็จะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นโฟร์วิวใช่ครับเป็นโฟร์วิว
ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นโฟร์วิว
เป็นโฟร์วิวไดนะครับ
อื
ไว้ลุยไว้ขึ้นเขาลงห้วยเลยคันนี้
ม โอ้โห
ทั้งลงทั้งดำนะครับนี่
ทั้งลมทั้งดำทั้งล้อใหญ่
ดูช่วงลงช่วงล่างเขา
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรายกล้อลอยเสร็จปุ๊บเราเราสาธิตนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าระบบกลไกของ diff lock ทำงานเขาจะเป็นยังไง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวรอลมน่าจะใกล้แล้วครับเติมไม่นานครับ
ครับ
ประมาณนาทีกว่า
อืม
นี่ก็เริ่มใช้งานได้แล้ว
เนี่ยนะครับเดี๋ยวช่างบอยทำให้ดู เนี่ยลมตัวนี้แรงจริงนะเมื่อกี้ลมลมเหลือศูนย์โอ้โห
นะครับปั๊มมาตอนนี้แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงนาทีก็ไปนู่นแล้ว
ล้อ อืมแป๊บเดียวจริงเนาะ
ใช่ครับ
นี่เราไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับเราเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนี่เนี่ยล้อยกแล้ว
รอยกแล้วครับ
หมุนได้แล้ว
อ่า ล้อลอยแล้วครับพร้อมใช้งานแล้วทีนี้อ่า
อืมเดี๋ยวสาธิตดิฟล็อก
ทีนี้ ทีนี้ก็ พอล้อลอยเราก็นี่ครับเอามาใส่ตัวบล็อก
ครับ
แล้วก็ยิง ยิงรถน็อตล้อได้เลยครับ นี่
อ๋อ
ถอดล้อได้เลย
เมื่อเมื่อกี้เรายังโอ้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราแค่สาธิตการหมุนเฉยๆ
ครับ
อ่านี่คือนี่ครับคืออุปกรณ์เราเราแถมให้ครับตรงนี้สายลมง่ายๆมากเลยครับ
สำหรับรุ่นท็อป
ใช่ครับ หรือว่าเราจะ อ่าเป่ากงเป่ากองนะครับเนี่ยทำความสะอาดได้
อืม โอ้สารพัดจริงๆครับ
นี่
สารพัดจริง
อันนี้คือระบบข้อดีของระบบถุงลมนะครับไม่จำเป็นต้องใช้งานเกี่ยวกับถุงลมอย่างเดียวนะครับ
ครับผมโอ้โหมีมาให้
ใช้ได้หลากหลายนะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้ให้ดู diff lock นะครับระบบ diff lock อ่า
ครับผม
นี่ครับ
diff lock นี่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนไหมครับถึง
อ่าไม่ต้องครับ เนี่ยครับถ้าเป็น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 อ่าปกตินะครับมามาดูที่ล้อก็ได้ครับ
อ่ะผมดูสองล้อเลย
ล้อนะครับล้อล้อมันจะหมุนหมุนย้อนกันกับหลังแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นระบบธรรมดา
อ๋อ
อันนี้คือยังไม่ diff lock ครับ
นี่ล้อมันหมุนไปคนละข้าง
ใช่ครับอันนี้คือปกติแต่ถ้าเราใส่ diff lock นะครับ
อ๋อ
ถ้าเราใส่ diff lock นะครับล้อมันจะ อ่าเห็นไหมครับ
โอ้ ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วมันจะหมุนไปทางเดียวกัน
อื
มันจะหมุนไปพร้อมกันครับ
ม
ล้อตัวนี้จะลอยล้อตัวนั้นก็ต้องหมุนเห็นไหมครับถ้ามันส่งกำลังมาจากตัวเกียร์ตัวเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บ
ครับ
ฝั่งนี้ทำงานฝั่งนู้นก็ต้องทำงานครับ
โอ
ฝั่ง้นี้เดินหน้าฝั่งนู้นก็ต้องเดินหน้าฝั่งนี้ถอยหลังฝั่งนู้นก็ต้องถอยหลังอันนี้คือระบบ diff lock การติดลมนะครับ
อืม
นี่ ง่ายๆเลยครับนี่
เนี่ยนะครับหมุนหมุนไปด้วยกันหมุนไปด้วยกันโอ้โหคันนี้ แจ่มจริงๆเลย โอ้แจ่มมาก
นี่
นี่เขาเรียกว่า diff lock ที่แบบว่าการติดลม
diff lock ครับ ใช่ครับนี่ปลดแค่ปลายนิ้วครับ นี่
โอ้ง่ายๆเลยเหรอครับ
อ่านี่เข้าแล้วครับ
เขากดอยู่ตรงนู้นแค่นั้น
ใช่ครับปลดที่สวิตช์นี่เลยครับ อ่าแค่นี้เองครับ
อืม
อ่าเห็นไหมครับ
อันนี้ก็กลับมาปกติแล้วล้อมันจะหมุนทวนกัน
กลับมาปกติใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่เลย ต่อไปการการเติมลมนะครับก็ที่ปลายนิ้วเหมือนกัน
ครับ
นี่ครับการเติมลมก็ นี่เห็นไหมครับ
โอ้
อันนี้คือการเติมลมเวลาช่วงล่างเวลาเราบรรทุกบรรทุกหนักใช่ไหมครับ
อันนี้คือตัวไหนไอตัวที่ถุงลมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวถุงลมข้างล่างนะครับ อ่าตัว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 เล็กนะตัวใหญ่มันจะเป็นแม่แรงนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดให้ผมดูใหม่อีกทีหน่อย
อ่า
เดี๋ยวดูนะครับตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวลงก่อนนะครับเอาลงก่อน
เอาลงก่อนนะครับ โอ้รถมันจะค่อยๆขยับลง
ใช่ครับ
ไอถุงลมก็จะเล็กลงไอถุงลมตรงนั้นนะครับเล็กลง
ใช่
อ่าพอเติมลมเป็นยังไงครับคราวนี้
นี่
อ๋อกระบะมันจะขยับขึ้นขยับขึ้นแล้วลมมันเต็ม
ใช่ครับตัวรถมันก็จะตัวรถมันก็จะสูงขึ้นครับ
ครับ
ถุงลมตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ประมาณสองตันครับ
โอ้โห
อ่าตัวตัวถุงลม อ่าข้างละตันนะครับพูดง่าย
มันทดแทนแหนบเหรอครับผม
ใช่ครับใช้แทนแหนบข้อดีของเขาคือได้ความนุ่มนวล
อืม ครับ
น้ำหนักรถก็จะเบาครับ
ครับ
อ่านะครับข้อดีของเขานะครับเราสามารถที่จะปรับได้ด้วยปลายนิ้วไม่ว่าจะเป็นอ่าความหนืดเหมือนเหมือนค่าเคของแหนบเนาะ
โอ้โห ครับ
อ่าเราปรับได้ตามตามที่เราต้องการเลยแต่ถ้ามีถุงลมนะครับอ่าจะหนืดมากจะหนืดน้อยจะแข็งจะกระด้างจะนุ่มจะนิ่มอะไรเงี้ยอยู่ที่ปลายนิ้วเราเลยอันนี้คือข้อดีของระบบถุงลมนะครับ
อืม โอ้โห
นอกนั้นก็จะเป็น ช่วยงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป่ากงเป่ากองคลายนงคลายน็อตใช้กับงานบล็อกต่างๆใช้กับงานลมต่างๆ
ครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับ
ไปได้เหมือนกัน
นี่คือข้อดีของเขาครับ เราไม่ต้องไปเรียกช่างเรียกอะไรแล้วครับอยู่ในไรในสวนมีอุปกรณ์พวกนี้ติดเป็นกล่องเล็กๆไว้ ไป ไปไปช่วยตัวเองครับ
โอ้โหเด็ด
อ่ามันก็จะประหยัดเวลาในการทำงานเราได้เยอะครับ
เด็ดจริงๆครับ
อ่าตัดแล้วนะครับ
ตัดแล้วคือลมเต็มแล้ว
ลมเต็มแล้วครับลมตัดแล้ว นี่แค่นี้เอง
อืม
ง่ายมาก
โอ้คันนี้ไปเชียงรายไม่อยากจะพูดเลย ลูกค้าที่เชียงรายคุ้มมากๆจะเอาไปปีนเขาด้วยนะครับขับสี่
<laughs>
ขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับเครื่องสี่ล้อครับ
ยางแบบลุย
ยางลุย
ยกดัมดิฟล็อก มีลม
ยกดำ ใช่ครับ
แล้วก็ถุงลม
ใช่ครับ
โอ้อะไรจากขนาดนั้นครับรถ รถคันนี้ออปชั่นเต็มมากๆรถเกษตรที่ออปชั่นเต็มมากๆ
รถเกษตรธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง แต่ ออปชั่นไม่ธรรมดา
ออปชั่นไม่ธรรมดา
ดูหน้าตาจะธรรมดาธรรมดานะเป็นรถอีแตนรถเกษตรธรรมดาเนาะ แต่ออปชั่นเขา
ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดา
โอ้ใครว่ารถอีแตนนะใช้ได้แค่เกษตรนะครับตัวนี้อาจจะไปรีทรงรีสอร์ท
<laughs> เออ ครับ
ขึ้นของขึ้นเขาขับขนส่งวัสดุอะไรก็ตามแต่หรือว่านักท่องเที่ยวก็ยังได้เลย
ใช่ครับได้เลย
โอ้สวยจริงๆครับสวยจริงๆเนี่ย
นี่
ดำลงก็เอ้ยดำลงนี่ smooth นะ
สมมติครับสมมติ
ครับ smooth เนี่ยไม่มีเสียง
อ่า
smooth มาก ดำขึ้นเร็วมากเลย
ทำขึ้นอีกรอบนะ
ดำขึ้นนะครับ เนี่ยเร็วมาก เร็วมาก
นี่ครับ
ดำลง smooth
ทำลง smooth มาก
smooth มาก ไม่มีการกระแทกตั้งตั้งตั้งนะครับ เนี่ยดำลงแบบ smooth เลย
นี่
อือหือ
นิ่มๆนะครับ
โอ้ตัวนี้ เอฟ ซี เชียงรายจะต้องชื่นชอบมากๆเตรียมส่งไปเชียงราย
ใช่ครับไปที่แม่สายครับวันนี้
ไปที่แม่สาย
อ่าช่วงล่างเต็มระบบครับ
ครับ
ช่วงล่างเต็มระบบล้อโตๆลุยๆถึกๆเลยครับงานนี้
อืม
อ่า อยากจะไปแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้
ครับ
เหมือนรถบรรทุกบ้านเราเลยครับสิงห์บรรทุกอ่า
โอ้โหลม โคตรแรง โอ้โหนี่ลงแล้ว
อันนี้ลงแล้วนะครับ
เก็บ เก็บไม่แรง อื้อหือเท่สุดๆเลยคันนี้ อ่าถ้า
เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
ตัวเล็กๆก็มีนะครับ
ตัวเล็กก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวเล็กๆกว่านี้หน่อยก็มีครับ
โอ้โห อันนี้ถ้าใครสนใจเข้ามาที่เพจของเราที่
อ่า
Thailand อีแตนซิ่ง
ใช่ครับ มาที่เพจไทยเลแตนซิ่งหรือว่าจะเป็นบ่าวศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับ
ครับผม
ติดต่อได้เลยทั้งสองทางนะครับ หรือว่าจะเข้าไปติดตามที่เพจ Facebook ไทยเลแตนซิ่ง TikTok YouTube
ครับ
นะครับ เข้าไปไป search หาได้ครับ เข้าไปใน
ได้
Google ก็ได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรขออนุญาตขึ้นให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
อ่าครับ อ่า เบอร์โทรก็ตามนี้เลย เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีขึ้นให้นะครับ
ครับผม อ่า ถ้าใครจะมาจัดก็ Google Map ว่าอู่ Thailand อีแตนซิ่งก็จะมาถึงหน้าบ้านตรงนี้เลย
อ่า ใช่ครับ
แล้วเข้ามาดูรถเยอะแยะมากมาย
อ่า
อันนี้นะครับ เตรียมส่ง
ก็อยากให้ติดต่อมาก่อน
ครับ
อ่า เพราะว่าบางทีอาจจะไม่อยู่บ้าน
<laughs>
<laughs> ก็ติดต่อมาก่อนนะครับ จะได้จะได้เข้ามาดูจะได้ไม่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 เสียเที่ยว
จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับอ่ะติดต่อตามเบอร์โทรเข้ามาได้เลยว่าเป็นกำลังใจติดตามใน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
Facebook ให้กับช่างพัดได้ อู่ไทยแลนด์อีแตนซิ่งอ่ะเต็มอิ่มกับคันนี้ เดี๋ยว เอฟ ซี ที่เชียงรายรอเลยนะครับ
รอติดตามได้ครับ
รอติดตามได้
รอชมตัวจริง
ครับผม อ่ะโอเค
<laughs> โอเคขอบคุณมาก
วันนี้ก็ขอบคุณช่างบอยมากๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ